ครับผม สวัสดีครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับ ตรงกับวันศุกร์นะครับที่ 13 กันยายน 2567 นะครับ วันนี้ก็มีแนวทางนะครับเนาะ นะครับ เซียนมาใหม่นะครับเนาะ เซียนเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเนาะ นะ กับช่องใหม่นะครับเนาะ เซียนก็อยากจะลงช่องใหม่นะครับเนาะ เซียนก็เป็นเซียนใหม่อีกนะครับเนาะ วันนี้ก็ได้รับโอกาสนะครับเนาะ นะ มีเซียนนะครับมาให้แนวทางนะครับ ให้แนวทางนะครับสำหรับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ เอาไว้พิจารณานะครับ เอาไว้พิจารณานะครับ อีก 2 วัน 3 วันนี้ก็ออกแล้วนะครับเนาะ เอาไปพิจารณานะครับเนาะ สำหรับเซียนมาใหม่นะครับเนาะ วันนี้นะครับกับช่องใหม่นะครับเนาะ ช่องจำนองพาม่วนนะครับเนาะ นะ เซียนมาใหม่นะครับ เซียนมาจาก เซียนนะครับ ชื่อว่าเซียนลำปาวนะครับเนาะ เซียนลำปาวนี่น่าจะมาจากกาฬสินธุ์นะครับเนาะ เพราะว่าเขื่อนลำปาวนี่อยู่กาฬสินธุ์เนาะ น่าจะเป็นเซียนลำปาว น่าจะอยู่กาฬสินธุ์เด้อนะครับเนาะ บอกว่าล่างอย่างเดียวนะครับ ไม่เกี่ยวกับบนว่าซั่นนะครับเนาะ อ่ะ เรามารอดูกันนะครับเนาะ ว่าล่างอย่างเดียวนะครับ เซียนจะให้ตัวไหนนะครับเนาะ เราไปติดตามกันเลยนะครับเนาะ เราไปติดตามกันนะครับ ครับ มาดูกันเลยนะครับนะ ว่าเซียนลำปาวนะครับเนาะ เซียนมาใหม่นะครับเนาะ กับช่องใหม่นะครับเนาะ นะครับ ก็มาฟังคำเตือนก่อนเด้อนะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ มันเป็นกฎนะครับเนาะ นะครับ คำเตือนนะครับ คลิปนี้จะทำขึ้นนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ไม่สนับสนุนนะครับ นะ สิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นเด้อนะครับเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเนาะ นะครับ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีต้องมีผู้ปกครองนะครับเนาะ ให้คำแนะนำนะครับเนาะ จากช่องจำนองพาม่วนนะครับเนาะ นะครับ วันนี้ก็มีเซียนมาใหม่นะครับเนาะ นะครับเนาะ มาเปิดตัวนะครับเนาะ ในวันนี้นะครับ วันศุกร์ที่ 13 กันยายน 2566 67 พี่น้อง โอ้ย นึกว่าเลขจะออก 66 บ่ละหันนะครับเนาะ เซียนมาใหม่นะครับ นี่ครับเนาะ รัฐบาลไทยนะครับ 16 กันยายน 2567 นะครับ เซียนลำปาวนะครับเนาะ เพิ่นบอกว่าล่างอย่างเดียวนะครับเนาะ ล่างอย่างเดียวเด้อนะครับเนาะ ล่างอย่างเดียวนะครับเนาะ มาแปลกนะครับนะ เซียนคนนี้นะครับเนาะ มีแต่เขามีบนนะครับ บนล่างนะครับ นี่เพิ่นล่างอย่างเดียวเด้อนะครับเนาะ ให้วิ่ง 2 กับ 7 นะครับเนาะ นะครับ ถ้า FC คนไหนนะครับเนาะ มีเลขในใจนะครับ อยู่แล้วนะครับเนาะ ก็เอาเลขวิ่งของเซียนนี่นะครับเนาะ นะครับ เอาไปจับใส่กันเลยนะครับเนาะ ไปจับคู่ให้กันนะครับเนาะ นะ เรามาดูกันนะครับว่าถ้าเราไม่ชอบเลขของเซียนที่จับไว้ให้นะครับเนาะ ก็เอาไปจับกับเลขที่ FC เลาะชอบนะครับ FC ที่ได้มาจากอาจารย์หลายๆ คนหลายๆ ท่านเนาะ อาจารย์เด่นๆ ดังๆ นะครับเนาะ แล้วก็เอามาจับใส่กับเลขวิ่งของเซียนได้เลยนะครับเนาะ เพิ่นบอกว่าเข้าแน่นอนว่าซั่นนะครับเนาะ แต่ก็ไม่มีใครรู้นะครับเนาะว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้านะครับเนาะนะเรามาตามกันนะครับวันที่16นะครับ กันยายนนะครับบ่าย3บ่าย4โมงนะครับเราก็ยังซิฮู้นะครับเนาะ นะมาดูที่ว่าเซียนให้ตัวไหนกันบ้างนะครับเนาะนะ เซียนให้ตัวไหนกันบ้างเนาะเลข2นะครับ02เอากุสัน82เลข2 82 84นะครับ91นะครับ71จังไดเนาะว่า2คือมีเลข2แค่2คู่หนึ่งนะครับเนาะ แล้วก็7 5 7 6 7 9 8 0นะครับเนาะมีกี่คู่นี่1 2 3 4 5 6 7 8 9คู่นะครับเนาะ มี9คู่นะครับเซียนให้มา9คู่นะครับเนาะ นะ10คู่ นะครับ1 2 4 5นี่ครับเนาะ นะครับเนาะ นะครับ นะ เป็นยังไงกันบ้างนะครับชอบไหมนะครับเลขที่เซียนจับมาให้นะครับเนาะ FC นะครับถ้า FC ไม่ชอบก็เอาเลขวิ่งนะครับเอาเลขวิ่งของเซียนนะครับเนาะ เอาไปจับ กับตัวที่FC ชอบได้เลยนะครับเนาะที่ว่าได้จากเซียนนะครับ นะมานะครับเนาะ นะครับเนาะ วันนี้ดูที่ว่า เซียนนะครับลำปาวนะครับเนาะเพิ่นจะให้ตัวไหนนะครับเนาะ นี่ครับ0282นะครับแล้วก็5คู่นะครับ FC นะครับเนาะ นะครับถ้าชอบก็จัดนะครับเนาะถ้าขัดก็ผ่านเด้อนะครับเนาะ นะสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับเนาะงวดแรกของเซียนก็ขอให้เฮงๆปังๆเด้อนะครับเนาะ นะ ครับงวดแรกก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับสำหรับ นะ เซียนลำปาวนะครับเนาะวันนี้นะครับเนาะขอให้เฮงๆปังๆได้กันนะครับเนาะขอให้ทุกคนนะครับ FC นะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเนาะสูตรนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับเนาะ ก็ไม่มีใครรู้ได้ว่ามันจะเข้าตัวไหนออกตัวไหนนะครับเนาะนะก็ขอให้ พิจารณานะครับเนาะพิจารณาให้ดีนะครับเนาะนะครับเงินในกระเป๋าของเรานะครับเนาะ นะเราจะซื้อตัวใดก็ขอให้พิจารณาให้ดีๆเด้อนะครับเนาะทุกคนนะครับเซียนนะครับทุกคนก็อยากให้เข้าหมดนะครับเนาะวันนี้เซียนลำปาวนะครับเนาะ นะเซียนลำปาวนะครับเนาะมาใหม่นะครับเนาะ นะครับมาลงช่องนะครับจำนองพาม่วนเป็นคนแรกนะครับช่องแรกนะครับเนาะ นะครับเรามาลุ้นกันที่ว่าจะเข้าของเซียนไหมนะครับล่างอย่างเดียวนะครับเนาะ นะครับไม่เกี่ยวกับบนเด้อนะครับบอกได้เลยว่าไม่เกี่ยวกับบนนะครับเซียนบอกว่าไม่เกี่ยวกับบนเลยนะครับเนาะ นะครับ นะไม่เกี่ยวกับบนนะครับเนาะรัฐบาลไทย16กันยานะครับเซียนลำปาวนะครับเนาะล่างอย่างเดียวนี่ครับล่างอย่างเดียวนะครับวิ่ง2กับ7ให้มา02 82 84 91 71 62 80 79 76 75ไอตัวที่มันไม่อยู่ในนี้ก็เป็นเลขกันนะครับกันของเซียนเด้อนะครับที่ไม่มีในเลขวิ่งนะครับเนาะ อย่าแปลกว่าเอ๊ะเลขวิ่งอันนึง เลขก็เป็นตัวหนึ่งนะครับเนาะนะครับเป็นตัวกันของเซียนนะครับเนาะ นะครับเนาะเซียนก็วงกลมให้02 82 71 76 79นะครับเนาะนะครับตัวนี้ออกแล้วก็ไม่น่านะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเนาะมันเป็นไปได้เบิร์ดนะครับเนาะ นะครับออกได้หมดทุกตัวนะครับเนาะนะครับถ้าเซียนไม่ชอบตัวนี้นะครับก็ตัดออกไปได้เลยนะครับเนาะนะครับ FC นะครับเนาะก็ไม่มีใครรู้ได้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับเนาะ นะทุกสิ่งทุกอย่างเซียนก็คงจะคัด นะครับเน้นมาแล้วนะครับเนาะนะมั่นใจนะครับถึงจะปล่อยได้นะครับเนาะนะครับเซียนมั่นใจถึงจะได้ปล่อยนะครับเนาะทุกคน นะครับเนาะก็เป็นวิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะนะครับวิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะเด็กอายุต่ำกว่า18ปีต้องมีผู้ปกครองนะครับเนาะให้คำแนะนำด้วยนะครับเนาะ FC นะครับเนาะนะครับไม่ส่งเสริมให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับเนาะสูตรนะครับทุกตัวนะครับเนาะมันมีความเสี่ยงทุกสูตรนะครับทุกคนนะครับเนาะทุกอาจารย์นะครับเนาะ นะครับเพราะว่าไม่มีใครรู้ได้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับสูตรก็คือเป็นการเสี่ยงหรือคือเป็นการเดาชนิดหนึ่ง นะครับเนาะมามันก็เป็นสูตรที่ว่า บางวันก็เข้านะครับบางมือก็เข้าบางมือก็ว่าเข้านะครับเนาะมันเป็น วัฒนจักรนะครับเนาะเพราะว่าเลขเราไม่ได้ไปจับเองนะครับเนาะเราโบหูคือกันนะครับลูกเลขมันอยู่ในปิงปองนะครับเนาะโบหูว่ามันจะออกมาตัวใดนะครับเนาะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับก็ฝากติดตามช่องจำนองพาม่วนนะครับเนาะเพื่อจะไม่ได้แคป คลิปใหม่คลิปดีๆนะครับเนาะ นะไม่พลาดนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะนะไปตามแม่ แม่ร้อยเอ็ดนะครับเนาะ นะครับ ว่าจะสรุปโค้งสุดท้ายมีเลขตัวไหนมาสรุปมั่งนะครับเนาะ เดี๋ยวเราจะไปตามแม่ร้อยเอ็ดกันต่อนะครับเนาะ นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับ วันที่ 16 กันยายนนี้นะครับ สวัสดีครับผม